สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ฮะผม Eddy นะครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดปทุมนั่นเองนะครับ มาง่ายนะครับผม search อินเทอร์เน็ตมาได้เลยนะฮะแล้วก็มาชมรถแต่งๆหล่อๆแบบนี้กันนะครับผมสำหรับผม Eddy นะฮะ จะพามาชมคันนี้ครับผมกับเจ้า Ford Next Gen XLT Gear Auto นั่นเองนะครับราคา 900,000 กว่าบาทแค่นั้นนะฮะกับคันนี้ครับผมจัดหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับผมไปชมพร้อมกันดีกว่า ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมทุกคนนะไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับผม Eddy Ford แล้วนะครับผมนี่ฮะผมจะพามาชมกับคันนี้ครับผมรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับรุ่น Next Gen XLT Gear Auto นั่นเองนะครับผมนี่ฮะ กับสไตล์นี้หล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะจัดมาในชุดของกระจังหน้าหล่อๆสไตล์ Raptor นะฮะพร้อมไฟหรี่ 3 จุดนะครับผมนี่ฮะ นี่อะไรไฟหรี่ 3 จุดพร้อมกับ ไฟ daytime เป็นรูปตัว C หันเข้าแบบนี้นะฮะใครขับตามหรือขับนำข้างหน้า หันมองกระจกหลังนี่คือต้องบอกว่าเอ้ยคันนี้ทำไมมันสวยจังเลยนะครับผมนี่ฮะกับคันนี้เลยนะครับผมต้องมีไว้ในครอบครองแล้วนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับนี่ฮะกับคันนี้นะครับ มาในชุดของไฟหน้าของเขาเป็นไฟ daytime แบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงโคมตัวนี้นะจะเป็น LED นะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็นี่เลยกระจังหน้าของเขานะครับผมจัดมาในชุดของสไตล์ Raptor นั่นเองนะครับผมนี่ฮะหล่อๆแบบนี้นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าตัวนี้จัดในชุดล้อของอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ฮะนี่เลย ตัวครอบไฟหน้าคำว่า Ranger สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะสีดำด้านนะโหดุมากสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อของเขานะครับผมเป็นล้อขอบ 20 นะฮะยาง 33 ยางมัดนะครับผมยางมัดทะเลนะ ตัวนี้ยาง 33 12.5 R20 นั่นเองนะครับผมดูดอกของเขาจะดอกหนาๆแบบนี้นะครับผมเป็นยางมัดทะเลนะฮะนี่ฮะดูด้านข้างเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตะกุยได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ใส่คันนี้ดูหล่อดูเต็มขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของล้อของเขานี่ฮะเป็นล้อสไตล์อเมริกันออฟโรดนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็รัดแล้วก็มานี่นะฮะนี่เลยคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดโอ้โหเพิ่มความดุความดันให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะทำงานลูกเกียร์ 6 สปีด 170 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ ดูด้านข้างแบบนี้ฮะเป็นไงบ้างครับหล่อๆเท่ๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนคันนี้นะครับผมจะมาในชุดของครอบมือเปิดนะครับผมนี่ฮะ เพิ่มความแบบว่าไม่ให้รถเป็นรอยเนาะสำหรับมือคุณผู้หญิงนะฮะบางทีเล็บเรายาวหรือมือคุณผู้ชายนะครับผม นี่ฮะห้าหลังเนาะหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดด้านข้างเนาะจะเป็นงานแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับเพิ่มความแข็งแรงเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่นะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จัดมาในส่วนของคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้เป็นไงบ้างครับตัวนี้ก็จะติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อนะครับผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ดูด้านหลังเป็นไงบ้างครับนี่ฮะโอ้โหดูหล่อหล่อเต็มๆก็ช่องแก๊ปตัวนี้ก็เหลือค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้ยกมา2นิ้วเนาะแล้วก็ signature ของเขานี่เลย ก็คือจะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างเนาะเวลารถสูงๆแบบนี้ตัวนี้เนี่ยยกถึง2นิ้วนะฮะเวลาจะหยิบของเนี่ยเรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเรามองไม่เห็นเนาะเราต้องเหยียบ บันไดตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับผมถึงจะหยิบของด้านหลังได้เนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็จัดตัวนี้ครับจัดมาในชุดของครอบไฟท้ายด้วยนะครับผมนี่เลย นี่ฮะดำด้านตัดรู้สึกว่าแบบไอ้ดูดุขึ้นมาทันทีเลยแบบรถดูมีมิติขึ้นนี่ฮะ Ranger นะครับแล้วก็ดูล้อของเขานะครับผม เวลาใส่คิ้วล้อแล้วจะล้นออกมาไม่เยอะนะจะอมๆประมาณนี้นะครับผม บางคนสอบถามว่าคุณ Eddy ล้นเยอะไหมนี่เลยดูเลยครับผมไม่เยอะนะฮะนี่เลยฮะ แล้วก็ในส่วนของฝาปิดท้ายของเขาจะเป็นฝาปิดท้ายของเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเป็นตูดเป็ดนิดนึงนะฮะบ้านเรียกง่ายๆบ้านเราเรียกตูดเป็ดแล้วกันนะครับผมนี่เลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของ ไฟเบรกตรงที่3อยู่ที่ตรงนี้นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้แต่บางทีเราบรรทุกของเยอะอะไรต่างๆก็จะบังไฟเบรกตรงที่3เราก็เลยมาติดที่ตรงนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีคำว่าโลโก้ของ Ford นะครับผมแล้วก็ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นดำด้านใส่กระดำเงานะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะคำว่า Ranger ของเขาจะปั๊มขึ้นรูปนะแต่คันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ติดสติกเกอร์ใดๆเห็นไหมฮะตรงนี้นะจะไม่ได้ติดสติกเกอร์ใดๆก็คือตัวนี้จะเดิมๆเลยไม่ได้ modify เลยทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมาในส่วนของกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ฮะ นี่เลยกันชนเนี่ยจะเป็นสีเดียวตัวรถนะรถสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะครับผม นี่เลยครับ แล้วก็ในชุดของช่วงล่างบางคนก็สอบถามเข้ามาเยอะนะ คุณ Eddy ช่วงล่างเป็นไงนี่ฮะช่วงล่างของเขายกมา2นิ้วนะฮะเห็นก้อนสีฟ้าๆไหมตัวนี้ครับผมเป็นก้อนยกนะครับผมแล้วก็ตัวโช้คไม่ได้ปรับเปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะครับผมใช้โช้คเดิมใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมตัวนี้ใช้ได้เลย ยก2นิ้วปีกนกไม่ต้องเปลี่ยนโช้คไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่านะครับ อ่ะตัวนี้ครับผมพอมาเปิดดูด้านในแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยโอ้โหมันดูใหญ่ใหญ่เพิ่มใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะภายในของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีเบจสีออกเทาๆนะครับผมแล้วก็จะมีที่ นี่ฮะจับขึ้นด้านบนนะครับผมเวลาเราขึ้นรถตรงนี้เนาะขึ้นรถปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นด้านบนตรงนี้ก็คือจะจับตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นโหนตัวขึ้นไปยิ่งรถยิ่งสูงยิ่งต้องมีนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีแอร์หลังให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มีช่องชาร์จแบตเตอรี่ ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับผมเวลานั่งหลังเนาะตัวนี้ก็เป็นเบาะนั่งหลังครับจะเป็นเบาะผ้านะฮะนี่เลย แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีส่วนของลำโพง1ชุดนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นออก signature จะเป็นแบบ texture ตัวนี้นะครับผมจะเป็นออกสีแบบ จะเป็นออกสีเหลี่ยมๆนะครับผมจะเป็นออกสีเหลี่ยมๆเนาะปั๊มขึ้นรูปนะครับผมที่ครอบมือเปิดนะครับผม นี่ฮะเราเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะสำหรับด้านหน้าของเขานี่เลยเปิดประตูเข้ามานะครับผม นี่ฮะก็พบกับช่องแอร์สไตล์สปอร์ตตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะฮะโอเคจะเป็น push start ให้มาเรียบร้อยนะตั้งแต่เป็น XLT ขึ้นไปจะเป็น push start ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับหรือว่าจะเป็นไฟหรี่นะครับผมเปิดที่ตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นพรายน้ำ เรียกว่าพรายน้ำนะคนสมัยก่อนเรียกพรายน้ำนะผมไม่รู้เรียกอะไรนะก็จะปรับหน้าจอได้นะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะปรับหน้าจอนะฮะให้สว่างหรือไม่สว่างที่ตรงนี้ได้เลยหน้าจอตรงนี้8นิ้วนะฮะตรงนี้นะครับทุกคนฮะ8นิ้วนะแล้วก็หน้าจอตรงกลางขนาดนี้ประมาณ10นิ้วนะครับผม ก็สามารถนะฮะเปิดแอร์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เชื่อม Apple CarPlay อะไรต่างๆ ที่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับผมหน้าจอของเขาเนี่ยจะแบบจะโชว์มาแล้วเนาะจะเป็น simulate ต่างๆเป็นรูปรถเห็นไหมฮะกดขึ้นมาจะเป็นรูปรถเลยจะเป่าเท้าเป่าหน้าจะขึ้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมทุกคนฮะ นี่เลยแล้วก็ในส่วนของตั้งแต่ XLT ขึ้นไปจะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบบ wireless นะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือเชื่อมต่อAndroid Auto เป็น wireless ได้เลยไม่ต้องเสียบสายชาร์จก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่สาย USB นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับผม ก็ของเราเนี่ยจะมี ถ้าเกียร์ธรรมดาก็จะเป็น5 speed เนาะแล้วก็6 speed แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้จะเป็น6 speed กับ10 speed นะครับผม แต่เครื่องยนต์เดียวเดิม 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะทุกคนฮะ นี่เลยครับ แล้วตัวนี้จะมีในส่วนของ cruise control ให้มาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เราสามารถเพิ่ม option ได้ก็จะเป็นพวก Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาชมไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ ก็จะเป็นในส่วนของการขับขี่นะโหมดการขับขี่เห็นไหมจะมีโหมดปกติอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็โหมดลากจูงนะครับผมนี่ฮะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมมีโหมดต่างๆให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ฮะโอ้โห แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนาะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ล็อกกระจกล็อกฝาถังน้ำมันหรือล็อกประตูรถนะฮะจะมีทั้งสองฝั่งนะบางทีเราขึ้นมาเนี่ยเราลืมล็อกก็ให้แฟนเราล็อกได้นะครับผมหรือคนข้างๆฝั่งนู้นก็สามารถล็อกได้นะครับผมเห็นไหมจะอยู่ที่เดียวกันเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกด้านหลังเนาะไม่ให้เด็กเปิดได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้าด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปรับที่ตรงนี้เอานะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของกระจกหน้ากระจกหลังนั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับนี่เลย กับรถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะฮะกับเจ้า Ford Next Gen XLT นะครับผมนี่ฮะดูไฟหน้าของเขาหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยฮะ ตัวนี้ครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยก2นิ้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับยนต์โฉมของเขานะครับผมกับผม Eddy Ford นะครับผมก็ EP นี้เป็นไงบ้างครับผม หล่อๆไหมนะครับกับสีดำนะ ก็คันนี้นะครับผมกับรุ่น XLT นะครับผม ก็ดาวเริ่มต้นหล่อๆแบบนี้นะ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ฮะ พร้อมล้อขอบ 20 กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากจะใส่ sport bar หรือ roll bar ได้เหมือนกันนะครับผมเราสามารถแต่งเพิ่มเติมได้นะกับผม Eddy Ford นะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงก็เป็นช่อง Eddy Ford เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะแล้วก็เบอร์โทร 0993966351 นะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผิดพลาดประการใด Eddy ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะกับช่องของผมเนาะก็รถหล่อๆแบบนี้นะฮะเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจดีวิดีโอทำวิดีโอดีๆในการ ที่เราจะได้ดูกันนะครับผมอยากได้รุ่นไหนทักแชทหรือสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคฮะขอบคุณครับ